ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารัก บ้านฮักน้องแอมทุกท่านนะคะแอดยาก็คิดถึงและส่งกำลังใจไปให้ลูกสาวตลอดนะ โอ้ยขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้ลูกสาว ขอลูกสาวนะคะ รวยๆปังๆงานเข้าเยอะๆมากมายโอ้ย ดูแลสุขภาพด้วยนะ คนเก่งของแม่แม่ เป็นห่วงเด้อค่ะแอดยาอยู่ที่ไหนก็เป็นห่วงลูกนะคะ สักวันคงได้เจอกันสาวน้อยคนเก่งของเรา งานเข้ารัวๆเลยปังมากนะคะเนาะ โอ้ย เรียนก็หนักงานก็เยอะนะคะควบคู่กันไปลูกสาวของเราตัวเล็กกระจี๊ดลิดแต่แกร่งมากนะคะโอ้ยคิดถึงพ่อพ่อแม่แม่มากเลย กำลังใจนะคะ ไปหน้าหาลูกสาวเด้อจ้า <laughs> น่ารักมากๆเลยถึงทุกคนนะคะ ย่าอยู่ไกลนะคะเชียงรายด้วยนะคะ เชียงราย อยู่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้นะคะติดตามดูนะคะเป็นกำลังใจลูกเสมอ เป็น เอฟ ซี ลูกมานานนานแล้วนะคะ แต่สมัยก่อนไม่ได้ทำช่อง น่ารักมากมากเลย ขอให้ลูกสาวสู้ๆนะคะ สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานธิดาน้อยมมสขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ขวัญใจมหาชน <laughs> วันนั้นเป็นงานปีหน้าเราเจอกันนะคะปีหน้าแอดย่าจะเตรียมตัวไปอีกนะคะ ไปเป็นกำลังใจลูกมันเป็นงานที่เราภูมิใจที่สุดอะลูกสาวเราแต่งตัวสวยอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่นะคะ ภูมิใจมากเลยตื่นเต้นมากเลยทีนี้แอดย่ารู้แล้วเราเข้าไปนั่นเราต้องเตรียมขนมเตรียมของกินเข้าไปด้วยออกไม่ได้ <laughs> ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่น่ารักนะคะ น่ารักที่สุดเลย ชื่นใจนะคะ ดีใจดีใจตื่นเต้นที่สุดเลยแอดย่ารู้แล้ว ว่าจะต้องไปพักตรงไหนที่ไปพักก็ประทับใจนะคะ ไม่ไกลจาก เซ็นทรัลนะคะขอนแก่นนะคะ ไปซื้อกินไปหากินก็สะดวกนะคะแอดย่า ได้ไปแล้วก็เออจำได้ละปีหนึ่งเนาะทีนี้ก็จะรู้แล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ค่ะทีมงานบ้านฮักนะคะของลูกสาวก็น่ารักนะคะถึงเราบ้านไม่ใหญ่แต่บ้านเราอบอุ่นนะคะพ่อแม่นะคะ น่ารักทุกคน ชื่นใจ แอดย่าถ้าใกล้แอดย่าก็จะไปนะคะไกลเกินเราก็เนาะค่าใช้จ่ายก็สูงนะคะ แอดย่าก็ เข้าใจนะคะ ก็เตรียมนะคะหางบประมาณ <laughs> ไปถ้าลูกมาทางเหนือเมื่อไหร่ไม่รู้นะเห็นแม่เล็กบอกว่ามีงานเหนืออยู่ทางเหนือเชียงใหม่แต่ว่าลูกสาวไม่ว่างนะคะ มีงานนะคะ ไม่ได้โทรหาแม่เล็กนานแล้ว ตอนนี้ลูกสาวไปงานไหนอีกนะแอดย่าบางทีงานเยอะเนาะ ก็ลืมนะคะ ไปดูแม่เล็กกันนะคะเนาะเพราะละหลายคนนะคะเนาะเราก็ เป็นกำลังใจลูกสาวเสมอ อืม น่ารักลูกสาวของเรา แต่งตัวอันไหนก็ น่ารักไปหมดนะคะตัวเล็กนิดเดียวนะคะยังห่วงอ้วนนะกลัวอ้วนวะนะ หนูไม่ได้อ้วนสักหน่อยจะลูกสาวจ๋านะคะ อืม ก็ให้ ลูกสาวเด้อนะครับ งานใหม่ของลูกสาวอีกแล้วดีใจกับลูกสาวนะคะแสดง นะคะ แสดงหนังแสดงละครนะคะน่าฮักเด้อจ้า <laughs> นี่แหละไม่ใช่แสดงละครมิวสิกเพลงนะคะเพลงใหม่นะคะ นี่แหละถึงว่ามีน้ำตานะคะน่ารักขนาดนะคะอุ้ยรอติดตามนะคะรอชมรอชมนะคะ <laughs> รอชมจ้านะคะน้ำตาท่วมจอใช่ไหม <laughs> น่ารักนะคะ <laughs> นางก็ได้ทุกอย่างนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดเลยพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย <laughs> ดีใจกับลูกสาวใช่ดีใจมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยยกนิ้วให้เลยนะคะ รอรับชมนะแสดงไหนก็ได้หมดบทเสียน้ำตาใช่ไหมอืม <laughs> <laughs> โอ้ยดีใจกับลูกสาวเหลือเกินนะคะ รอชมนะคะ รอชม รอชมสำหรับคลิปนี้ แอดยาพูดคำไหนหรือคำไหนไม่ถูกใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้อภัยด้วยเด้อจ้ะ เหมือนนั่งบนใช่ไหม <laughs> น่ารักอ่ะ เป็นตาฮักอะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คิดถึงทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกคนนะจ๊ะ เดินทางไปไหนปลอดภัย มีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีเจ้า